โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกันเด้อ
ตาดำนาหรือจ้า
แม่น คนละวงเด้อ
สามเข่านะคะท่านผู้ชม แวบ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ วันนี้หวยลาวเนาะหวยลาวพัฒนานะคะ แนวทาง วันนี้ก็จะมาเล่าความฝันก่อนลงเป็นคลิปเป็นคลิปไปเลยนะคะ เมื่อคืนฝันเห็นพระองค์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวสูตรค่อยลงช่วงเที่ยงๆนะคะ ตอนนี้มาเล่าความฝันก่อน อารมณ์อยากเล่าความฝันนะคะ กา ไม่ได้เป็นตัวนะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงท้ายๆเนาะก็คือ นั่งคิดอยู่แล้วก็เพิ่งมาจำได้หลังๆ แต่ว่า ก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ว้าย นอนหลายฝันหลายเตะ ฝันเห็นพระองค์หนึ่ง งวดก่อนก็ฝันแม่นอยู่นะ ฝันว่ายิง มีคนมายิงปืนเนาะใส่คอทะลุเลยเป็นรูเลย โอ้ยศูนย์นะท่านผู้ชม มี FC ตีให้เนาะ08เนาะมา09นะ แต่ว่าตัวเลขเราก็เข้านะ เราฝันอย่างนั้นนะ78นะเนาะ ตัวเลขเราก็เข้า78ไหนดูก่อน ผลออกนะคะ บอกผลออกก่อน ผลออก26 78 09ตามจริง09เราในสูตรอะไรนะ สูตร3ยอดอ่ะมีนะ เพราะว่าบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามนะโอ้78ตรงๆเลยตัวนี้ บางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ช่องเอลเล่นี่เป็นจังใดก็ว่าเต อันนี้มาเล่าความฝันนะคะ ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็มาบอกนะคะ สูตร3ยอดเข้านะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ สูตร3น่าจะมาเบิ้ลนะ อยากจะให้เบิ้ลล้านเปอร์เซ็นต์เลย งวดนี้นะ ถ้าไม่77 88นะ99เนาะ9มา2ตัว4มา2ตัว เดี๋ยวเล่าความฝัน ฝันเห็นพระองค์หนึ่งนะ ชัดๆนะ เป็นพระพุทธรูปได้พระนี่ล่ะ เพื่อนมาบอกนะ เพื่อนบอกว่าให้หักเงินนะ จะมีเงินอะไรนะยาวๆให้หักเงินเป็นสองด้าน ให้หักออกเป็นสองข้างสี่เพื่อนบอกนะ เบิ้ลเราก็มี55 77 99นะ อยากเพิ่มเติม88หน่อยนะ ใครฟังคลิปนี้ ฝันเห็นพระเนาะ แบ่งครึ่ง อาตีช่วยกันหน่อย แบ่งครึ่ง แต่แล้วก็ช่วงหลังๆ เพิ่นเลยมาให้เป็นปริศนา อันนี้ ไม่อยากบอกเลยเพราะว่าปริศนาตีออกมาแล้ว เหมือนจะอันนี้คือเมื่อเราความฝันเนาะฝันเด้อฝันเด้อ ได้ตัวเดิมนะคะ ได้78ตัวเดิมนะก็ตีออกมาแล้วเนาะ แล้วทีนี้แอดก็เลยคิดว่าอาจจะ 78 ตัวเก่า สูตรเราก็มาตัวเดิมอยู่นะ อาจจะลงแต้มก็ได้นะ 77 หรือว่าเป็น 88 แบบนั้นก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ คือแต่ว่า 7 7 ก็มีในไอ้นี่อยู่นะ สูตรบนสูตรล่างก็จะมี 9 มี 0 มี 7 มี 8 ใช่ไหมล่ะ แต่ตัวเลขสูตรบนมาสูตรล่างนะคะ ตัวเดิม เดี๋ยวดูก่อน อันนี้มาเล่าความฝัน ในสูตรนะคะ 78 ก็ยังกลับมานะคะ แต่ว่าคิดว่าเลขจะเบิ้ลนะ ใครที่ชอบเบิ้ลนะ ก็จะมี 55 77 88 99 อ่ะ ให้ระวังแค่นี้แหละนะ อ่ะ เพราะว่าเพื่อนให้หักครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงท้ายเพื่อนก็เลยมาตีปริศนาให้ แต่ว่าตีออกมาแล้วได้ 78 นะ แอดก็เลยว่าหรืออาจจะ 77 หรือว่า 88 แต่ว่า 7 นะ มี 7 อันนี้เพื่อนตีให้นะ ตีปริศนา อ่ะ กี่นาทีแล้วเนี่ย ยาวไปแล้วนะ อันนี้คือมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะ เดี๋ยวลงความฝันก่อนแล้วก็ลงสูตรเลยนะ กลัวยาวไปเนาะ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ฟัง อันนี้คือมาเล่าความฝันนะ ฝันว่าเห็นพระ ย้ำอีกทีหนึ่ง เห็นพระ เพื่อนบอกว่าให้แบ่งเงินที่เป็นแท่งอ่ะ แบ่งครึ่งแบบนี้ เพื่อนบอกนะคะ แค่นี้แหละจบนะ แล้วก็เลยมีต่อช่วงท้ายอีก อู้ ฝันยาว แล้วเพื่อนก็คล้ายๆว่าให้ปริศนา ปริศนาแล้วก็ช่วยกันตี ตีออกมาได้นั่น เหมือนจะเป็นเลข 78 แต่ 78 อ่ะ เป็นตัวเดิมไง แอดก็เลยว่าลงแต้มไหม หรือว่าขึ้นแต้ม เราก็ไปวิเคราะห์ดูนะคะ อ่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่มาเล่าความฝันของแอดนะ แบ่งครึ่งเป็น 2 ชิ้น เลขกัน 12 ไหม 1278 1277 1288 เพราะว่า 12 เราก็น่าจะมาอยู่นะ ที่แอดให้กันไว้มี 10 21 23 ใช่ไหม เออ เนาะ แท่งหนึ่งแล้วก็แบ่งเป็น 2 12 21 ด้วยไหมอ่ะ เนาะ อ่ะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรอง อันนี้คือฝันนะ ฟังให้จบด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สิมี FC ฝันข่อยอยู่เด้ ซอยตีเนี่ยเด้อ